ไอเดียเมนูสร้างอาชีพ นาโช่ไก่กรอบหน้าโรงเรียน และเทคนิคทอดไก่ให้กรอบนานแต่แป้งไม่ร่อน เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบก่อนเลย หั่นผักสลัดและหั่นแครอทผสมกัน หั่นหอมใหญ่ และหั่นมะเขือเทศ เตรียมผงคลุกไก่รสต่างๆ ซอสพริก มายองเนสมะนาวค่ะ
และ
และวัตถุดิบหลักในวันนี้เรามีตัวช่วย มีทั้งไก่คาราเกะและนักเก็ตไก่ของไก่ปันสุก ไม่ต้องทำละลายก่อนทอดสะดวกมากค่ะทอดไก่ให้กรอบๆกันเทคนิคง่ายๆนะคะ
ค่ะ เทค
อย่าทอดทีละเยอะเกินไป ความร้อนจะไม่กระจายทั่ว ทอดนักเก็ตไก่เสร็จก็ทอดไก่คาราเกะต่อเลย และถ้าอยากให้กรอบสะใจทอดซ้ำอีกรอบด้วยไฟแรง หนึ่งถึงสอง นาที รับรองเลยว่าสีสวยและน่าทานค่ะ มาฟังเสียงกรอบกัน ร้านเจตุ้ยนาโช่ไก่กรอบเปิดแล้วจ้าธรรมดา
ธรรม
ยี่สิบห้า พิเศษ สามสิบห้า ตักไก่ตามที่ลูกค้าสั่ง ผสมด้วยผงคลุกปรุงรส และตัดให้เป็นชิ้นพอดีคำ ตอนขายก็จัดผักใส่ถ้วยสลัด
ผัก
แครอท มะเขือเทศ และหอมใหญ่ด้วยไก่ทอดที่คลุกผงไว้
ตาม
ราดด้วยมายองเนสและซอสพริก
ไว้
อย่าลืมบีบน้ำมะนาว ใครมองหาอาชีพใหม่เมนูนี้น่าสนใจมากทอดอร่อย
ไก่
ทอดขายได้ ต้องไก่ปันสุกเลยค่ะ